ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอฟ ทักษอรเคลื่อนไหวล่าสุดหลังโดนคอมเมนต์ป่วนไอจีงานนี้แม่ไม่ทนฟาดกลับแบบนิ่มๆ ถ้าแค่จะกลับมาป่วนมากวนประสาทไม่หยุดจะรู้ว่าของจริงเป็นยังไง กระแสนะคะแรงเกินต้านยืนหนึ่งนะเวลานี้ก็คงไม่มีใครนะคะ เกินคุณแม่คนสวยสุด strong แอฟ ทักษอรพักสุขเจริญ เรียกได้ว่ายิ่งโสดออร่าความสวยนะคะ ยิ่งพุ่งขึ้นทุกวันโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะฮอตสุดๆ แล้วก็มักจะออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายหวานสายแซ่บสุดเซ็กซี่ พร้อมแคปชั่นคำผวนชวนฟินนะคะ ผ่าน IG ส่วนตัว ออกมาให้เพื่อนชาวบันเทิงแล้วก็แฟนๆเนี่ยได้จิ้นแล้วก็ฟินจิกหมอนอยู่บ่อยๆ ล่าสุดนะคะ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพโปรโมทละครเรื่องแค้นนะคะ ซึ่งมาในลุคเสื้อยืดสีแดงนะคะ สกรีนคำว่าแค้นคู่กับกระโปรงยีนนะคะ บอกเลยว่าเป็นลุคธรรมดาที่สวยสดใสหน้าเด็กมาก พร้อมระบุแคปชั่นว่าแค้นคืนนี้ตอนแรก #ไบโพล่าไปพร้อมกันนะคะ EP 1 เวลา 20:30 น.แค้นทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 น.หลังจากโพสต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปไม่กี่วินาทีนะคะ ก็ทำเอา IG แม่แอฟเนี่ยแทบแตก เมื่อมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะที่มาเร็วกว่าแสงนั่นก็คือคุณทิมพิธาว่าที่นายกนะคะเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่ารอชมพร้อมกับอีโมจิไฟลุกแค่คอมเมนต์สั้นๆนะคะแต่ทำเอาหัวใจชาวด้อมส้มเนี่ยละลายฟินจิกหมอนไปเลยค่ะพร้อมเข้ามากดหัวใจนะคะแล้วก็ส่งเสียงเชียร์มากมายเช่นพ่อมาเร็วแบบจรวดมีพิรุธนะคะพ่อมีพิรุธพ่อมีพี่แอฟวายวายแม่ตอบพ่อแต่ทำไมหนูเขินแล้วก็มีบางคนนะคะแซวว่าขนาดงานเยอะพ่อยังมีเวลามาให้กำลังใจแม่แบบนี้เปิดตัวเลยค่ะสิ้นสุดทางเพื่อนหากเราไปดูโพสต์ล่าสุดนี้นะคะจะเห็นว่ามีคนเข้ามาดูมากกว่า 900,000 ครั้งค่ะเรียกว่ากระแสเชียร์นะคะแรงเกินต้านจริงๆค่ะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่วายนะคะกลายเป็นกระแสดราม่ากลาง IG เมื่อมีมือดีนะคะเข้ามาแซะแม่แอฟว่ายังมีคนดูอีกหรอหลังจากคอมเมนต์โผล่มาแฟนคลับนะคะต่างเข้ามาโต้ตอบกลับอย่างดุเดือดนะคะว่าก็เห็นคนพิมพ์ว่ารอดูเยอะนะไม่เลื่อนอ่านก่อนอ่ะหรือบ้านท่าธุรกิจแซะหอยก็เห็นคนคอมเมนต์ว่ารอดูเพียบค่ะแม้กระทั่งคนยุ่งๆแบบว่าที่นายกยังเมนว่ารอชมน่าจะมีแต่ตัวที่เห่าอยู่ตัวเดียวในนี้มั้งคะที่อาจจะไม่ดูเพราะน่าจะอกแตกตายเพราะว่าแค้นไม่ดูก็ออกไปไปดูพ่อดูแม่คนแทนค่ะแชร์สตอรี่แต่หนังละครเก่าๆเดิมๆไม่มีเรื่องใหม่ๆบ้างเลยเป็น FC บ้านไหนกลับไปบ้านนั้นเลยนะเข้ามาตามว่าที่นายกเหรอคะแค้นเหรอคะกรี๊ดดังๆค่ะสงสัยไบโพล่าแตกตั้งแต่ตอนแรกเลยถ้าจะป่วยนะเราอะไปหาหมอรับยาแล้วนอนหลับยาวๆซะนะเกิดมาขี้อิจฉาน่าสงสารไม่รู้จักจังหวะยิ่งมาป่วนแม่ยิ่งดังและมีคนรักเพราะว่าเป็นเพชรแท้ที่ทนไฟ ล่าสุดนะคะ ทางด้านแม่แอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดหลังจากที่มีมือดีนะคะ แฝงตัวเข้ามาป่วน IG โดยระบุแคปชั่นฟาดกลับแบบฉบับปรางทองนะคะว่า ถ้าแค่จะกลับมาป่วนมากวนประสาทฉันแล้วก็ฉันจะได้ปล่อยผ่าน แต่ถ้ามันยังไม่หยุดมันจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง #แค้นแม้แค้นแคปชั่นแม่ช่างร้ายฟาดกลับแบบฉับๆนะคะ ฉบับคุณปรางทองจริงๆอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะท่านผู้ชม แม่แค่มาโปรโมทละครแค้น EP 2 ค่ะ แค่เห็นแคปชั่นเนี่ยก็อยากดู EP 2 แล้วแม่ แล้วก็มีเพื่อนวงการบันเทิงนะคะ เข้ามากดถูกใจแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเข้ามาถูกใจไฟลุกนะคะ อย่างเช่นดีเจต้นหอมนะคะ ก็เข้ามาแซวว่ารับยาด้วยค่ะคุณปรางทอง ทางด้านแม่แอมนะคะ ก็เข้ามาตอบกลับว่า รับยาตัวเดียวกันเนอะพี่พา แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะคะว่าแม่แอฟเวอร์ชันนี้ทำเอาพี่ต้นหอมเนี่ยเรียบร้อยละมุนไปเลยค่ะ รวมถึงทางด้านแม่เมย์กำเนิดพลอยนะคะ ก็เข้ามาแซวว่าเล่นดีมากค่ะ เราน่าจะเจอกันสักหน่อยเนอะพี่ในเวอร์ชันนี้ เรียกว่ากระแสนะคะ แรงเกินต้านจริงๆฮอตยืนหนึ่งลอยตัวเหนือดราม่าจริงๆค่ะท่านผู้ชมสำหรับคุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรเรียกว่าเป็นนางเอกที่มากความสามารถ สวยเก่ง ใช้ความนิ่งสงบสยบดราม่าก็ว่าได้ งานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการพลิกคาแรคเตอร์สุดขั้วนะคะ จากนางเอกหน้าหวานมาเป็นคุณปรางทอง ต้องชมก่อนคนแรกเลยนะคะ ก็คือแม่แอฟต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยดีไซน์ตัวละครปรางทองนะคะ ออกมาได้น่าสนใจมาก แล้วแม่เนี่ยเล่นได้ดีมาก แววตาอำมหิตขัดกับลุคนิ่งๆ เป็นอะไรที่ดูแล้วน่าขนลุกสุดๆ ถ้าเปรียบมันเหมือนคลื่นใต้น้ำมานิ่งๆเงียบๆแต่ damage แรง เรียกว่าแม่เนี่ยตีบทแตกแล้วก็ทำให้คนดูนะคะ เกลียดปรางทองได้ท้ายนี้นะคะก็ฝากติดตามผลงานแม่แอฟนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามแค้น EP 2 นะคะ เห็นแค่แคปชั่นที่แม่ปล่อยออกมา ถ้าแค่จะกลับมาป่วนมากวนประสาทฉันแล้วก็ฉันจะได้ปล่อยผ่าน แต่ถ้ายังไม่หยุดมันจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง #แค้น #แค้น EP 2 ก็ขนหัวลุกแล้วค่ะ ก็ขอให้แฟนๆ นะคะเสพข่าวอย่างมีความสุข แล้วก็อย่างมีสติ รักใครเชียร์ใครนั้นนะคะ เป็นสิทธิความชอบส่วนบุคคล เชียร์ได้จิ้นได้นะคะ แต่ก็ขอให้อยู่ในขอบเขต แล้วก็ใช้ภาษาสุภาพด้วยนะคะ ความรักเนี่ยเป็นสิ่งสวยงามเสมอค่ะ
แค่มีเธอสักคนในจักรวาลที่กว้างใหญ่ ที่ไม่มองข้ามฉันไป ก็พอแล้ว
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ